สิบเจ็ด ตุลาคม วันตำรวจ พิทักษ์สันติราษฎร์เพื่อความผาสุกของประชาชน โดยความเป็นมาของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เริ่มต้นจากเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม พศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงมีพระราชบัญชาให้รวมกรมพลตระเวนกับกรมตำรวจภูธรเป็นกรมเดียวกัน เรียกว่ากรมตำรวจ ในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้รวมกระทรวงมหาดไทยกับกระทรวงพระนครบาลเป็นกระทรวงเดียวกัน เรียกว่ากระทรวงมหาดไทย หลังจากนั้นในปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า แบ่งตำรวจออกเป็นสองประเภท คือตำรวจที่จับกุมโจรผู้ร้าย ไต่สวนทำสำนวนฟ้องศาลโปลิสสภาโดยตรง เรียกว่าตำรวจนครบาล ส่วนตำรวจที่ทำการจับกุมโจรผู้ร้ายได้แล้ว ส่งให้อำเภอไต่สวนทำสำนวน ให้อัยการประจำจังหวัดนั้นๆ เรียกว่าตำรวจภูธร วันตำรวจมีการประกอบพิธีวันตำรวจอย่างเป็นทางการครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง จากนั้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มีการเปลี่ยนแปลงส่วนราชการจากเดิมกรมตำรวจสังกัดกระทรวงมหาดไทยจัดตั้งเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในขณะนั้น ได้มีคำสั่งเปลี่ยนแปลงวันตำรวจให้เป็นวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ซึ่งเป็นวันสถาปนาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในปัจจุบัน พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนปัจจุบันมีวิสัยทัศน์ว่าเป็นตำรวจมืออาชีพ ทำงานเชิงรุกเพื่อความสงบสุขของประชาชน โดยมีนโยบายเร่งด่วนเพื่อประชาชน สาม นโยบาย และเพื่อตำรวจ สอง นโยบาย นโยบายเร่งด่วนเพื่อประชาชนได้แก่ หนึ่ง ปราบปรามยาเสพติด สอง ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี สาม ยกระดับการให้บริการโรงพักเพื่อประชาชน เป็นตำรวจของชุมชน ภารกิจเร่งด่วนเพื่อตำรวจได้แก่ หนึ่ง การสร้างความปลอดภัยในการปฏิบัติหน้าที่ สอง สร้างขวัญกำลังใจและดูแลสวัสดิการของตำรวจ โดยตำรวจทั่วประเทศ พร้อมมุ่งมั่นที่จะทำเพื่อประชาชนตามคำกล่าวของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนปัจจุบัน ที่ว่าเพราะความทุกข์ของประชาชนเป็นหน้าที่ของตำรวจต้องเข้าไปแก้ไขอย่างรวดเร็ว